สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่างนนท์บัวปูนปั้นนะครับพามาดูหน้างานการติดตั้งบัวนะครับ อยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับ บัวปูนนะครับ ไอ้นี่ครับเป็นบัวหัวเสาครับคาดบนคาดล่างตัวนี้เนี่ยปูหินนะครับ ครับผมฝากไอ้บัวตัวนี้ ตัวบนจะเป็น บัวสองเส้นนะครับ เป็นบัว คานคู่คานบนนะครับตัวนี้ นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนหน้าต่างตีกรอบครับ ตัวนี้จะเป็นบัวคานบนคานล่างนะครับสามเส้นเป็นบัวลูกเล่น นะครับ ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นสามเส้นวิ่งมาจบตรงประตูนะครับ เป็นบัวลูกเล่นแต่งสี ส่วนหน้าต่างจะเป็นบัวบนล่างนะครับ ด้านหลัง ลักษณะประมาณนี้ครับ
เป็นคนแบบอดทนนะ อดทนจนถึงขั้นที่ว่าไม่เคยพูดคำว่าไม่ไหวแล้ว
นะครับ ด้านหลัง เป็นบัวหน้าต่างบนล่างนะครับ เว้นจากหน้าต่าง1 นิ้วนะครับอีก3 เซน ด้านหลังเป็นคานของบ้านนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนช่องลม ก็จะเป็นบัวบนล่างครับ มาดูด้านข้าง อีกด้านนะครับ นี่ครับ จะเป็น บัวสามเส้นเหมือนเดิมครับ บนหน้าต่างล่างหน้าต่างก็เป็นบัวคาน เหมือนกันกับด้านโน้นนะครับ เป็นลูกเล่น ด้านหน้า ด้านหน้าประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ฝากผลงานช่างนนท์บัวปูนปั้นด้วยนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ